วันนี้เด็กๆมีภารกิจ คือการเดินทางจากห้องเรียน ผ่านสถานที่ต่างๆ ไปยังห้องคอมพิวเตอร์ โดยให้ระยะทางใกล้ที่สุด เด็กๆช่วยกันคิดออกแบบ แล้วเขาก็เริ่มที่จะเดินทางทดลองค่ะ อย่างกลุ่มแรกนะคะ น้องๆเลือกเดินทางนะคะ ผ่านร้านขายน้ำนะคะ แล้วก็ไปที่ห้องคอมพิวเตอร์ค่ะ ส่วนกลุ่มที่2นะคะ เขาเลือกที่จะเดินทางผ่านต้นไม้นะคะ แล้วก็ไปยังห้องคอมพิวเตอร์นั่นเองค่ะ ส่วนกลุ่มที่3นะคะ หนุ่มๆเลยกลุ่มนี้เขาเลือกที่จะไปผ่านนะคะ เจ้านกยูงก่อน แล้วก็เดินทางไปยังห้องคอมพิวเตอร์ค่ะ สำหรับกลุ่มที่4 เขาเลือกเดินทางผ่านต้นไม้ เพื่อที่จะไปยังห้องคอมพิวเตอร์ค่ะ และแล้วเขาก็ได้รู้ว่าเส้นทางเส้นไหนที่สั้นที่สุดค่ะ
สีอะไรคะสั้นสุด สีอะไรเอ่ย สีชมพู
หลังจากที่เขาทำกิจกรรมสำเร็จแล้ว เขาออกมานำเสนอผลงาน เล่าถึงขั้นตอนการทำ ปัญหาที่พบ แนวทางการแก้ปัญหา ผลงานของเด็กๆ น่ารักและน่าชื่นชมมากๆเลยค่ะ